ลมทะเลเย็นๆบริเวณท่าเรือ เมืองที่เงียบสงบ รถรางที่พาสัญจรไปตามจุดต่างๆ นี่คือบรรยากาศที่คุณจะได้พบที่นางาซากิ เมืองท่าทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น แต่เชื่อหรือไม่ว่าภาพที่เคยเห็นนั้นมีแต่ซากความเสียหายในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 เกือบ 80 ปีที่แล้ว เมืองนางาซากินะครับแม้จะถูกระเบิดปรมาณูทำลายราบเป็นหน้ากลองในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 แต่ปัจจุบันนั้นก็ฟื้นฟูความรุ่งเรืองกลับมาได้ สมกับเป็นเมืองท่าอันดับต้นๆของญี่ปุ่นครับ อีกทั้งยังมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย จึงทำให้น่าค้นหาอย่างมากครับ นางาซากินะครับแปลว่าผ้าคลุมยาว สะท้อนถึงลักษณะภูมิประเทศ สมัยก่อนได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสและเนเธอร์แลนด์อย่างมาก เพราะเป็นท่าเรือเพียงไม่กี่แห่งที่เปิดทำการค้ากับต่างชาติ ในยุคที่ญี่ปุ่นนั้นโดดเดี่ยวตัวเอง ภาษาญี่ปุ่นนั้นเรียกว่าชาโกกุนะครับ เริ่มตั้งแต่สมัยโชกุนโตกุกาวะถึงปีพุทธศักราช 2396 ดังนั้นนางาซากิจึงมีบทบาทมากในด้านการค้า อนุสรณ์การค้ากับยุโรปคือเดจิมะ เกาะเทียมที่ช่วงแรกสร้างให้ชาวโปรตุเกสอาศัย ต่อมาชาวโปรตุเกสถูกขับไล่ ก็กลายเป็นถิ่นอาศัยของชาวเนเธอร์แลนด์หรือชาวดัตช์นั่นเอง ในสมัยนั้นชาวต่างชาติออกจากพื้นที่นี้ไม่ได้นะครับ สังเกตบ้านเรือนด้านนอกจะเป็นแบบญี่ปุ่น เสื่อทาทามิ แต่เครื่องประดับเครื่องใช้ตกแต่งเป็นแบบยุโรปถือว่าน่าสนใจมาก แต่ไม่ใช่แค่ยุโรปนะครับ วัฒนธรรมชาติอื่นในเอเชียก็มีที่นางาซากิเช่นกัน เมืองนางาซากินะครับจะแฝงด้วยความเป็นจีนอยู่มากครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในเมืองไม่กี่แห่งของญี่ปุ่นที่เปิดตัวเองออกมาทำการค้ากับต่างชาติในยุคที่โดดเดี่ยวตัวเองออกมาจากประชาคมโลกครับ ยกตัวอย่างวัดโซฟุกุจิแห่งนี้ก็เป็นวัดจีนนะครับ นอกจากนั้นยังมีชุมชนชาวจีน และก็อาหารจีนที่กลายเป็นอาหารท้องถิ่นของที่นี่ด้วยครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับวันที่ 6 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2488 ระเบิดปรมาณูตกลงที่เมืองนางาซากิเป็นระเบิดลูกที่ 2 ต่อจากเมืองฮิโรชิมาในวันนั้นที่เมืองแห่งนี้มีผู้เสียชีวิตกว่า 70,000 คน ส่วนคนที่รอดชีวิตก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับสภาพบ้านเมืองที่พังพินาศมาวันนี้เมืองนางาซากิฟื้นฟูกลับมาอย่างเจริญรุ่งเรืองแต่บทเรียนในวันนั้นทำให้ประชาชนได้เรียนรู้ว่าสันติภาพมีคุณค่ามากแค่ไหนครับจึงเกิดเป็นสวนสันติภาพแห่งนี้ขึ้นมาครับ สัญลักษณ์สำคัญของสวนสันติภาพคือรูปปั้นแห่งสันติภาพหรือเฮวะคิเนนโชสร้างจากสำริดสูง 6.7 เมตรท่วงท่าที่ดูแปลกแต่มีความหมายนะครับมือขวาชี้ขึ้นฟ้าเพื่อเตือนถึงภัยจากระเบิดปรมาณูมือซ้ายขนานราบบ่งชี้ถึงสันติสุขดวงตาที่หลับลงอย่างสงบภาวนาให้วิญญาณของเหล่าผู้เสียชีวิตส่วนใบหน้าที่ดูไม่เหมือนคนญี่ปุ่นนั้นแม้ว่าช่างผู้แกะสลักจะเป็นคนญี่ปุ่นก็เพื่อแสดงว่ารูปปั้นนี้อยู่เหนือมนุษย์ทั่วไปแล้วนั่นเอง Tossapol Chaisamritpol ทีมข่าวต่างประเทศ Springnews ถ่ายภาพและรายงานจากเมืองนางาซากิประเทศญี่ปุ่น